เขาว่าเป็นคนเปล่า สภาพจิตใจของมันไม่ได้ศึกษาไม่ได้อบรมไม่ได้เข้าใจในธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติในความเป็นอยู่ของคน คนนั้นจะต้องมีการศึกษาในความเป็นอยู่ของคนที่เข้าใจเรื่องของคนในฐานะของตัวเองเกิดมาเช่นไร ในฐานะตัวเองเกิดมามีพ่อมีแม่เราต้องศึกษาภูมิหลังของพ่อแม่ของเรามาจากไหนไปไหน มายังไงถึงได้มาเป็นคนบ้านนี้เมืองนี้ เมื่อมาเป็นคนบ้านนี้เมืองนี้แล้วเราต้องปฏิบัติตามกติกาสังคมของบ้านนี้เมืองนี้ อย่างเข้ามาอยู่ในวัด ก็ต้องอยู่ตามกติกาสังคมของวัด วัดนี้เขามีการปฏิบัติกันแบบไหน ในขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของวัดแต่ละวัดแต่ละวัดมันมีธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติอยู่ เขาเรียกว่าอารามิกวัดนั่น อาคันตุกวัดนั่น เราเข้ามาแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง ถึงได้เรียกว่าอาคันตุกะ ฉะนั้นในการศึกษาเราเรียนทุกวันนี้ มันเรียนไปเพื่อโง่ ไม่ได้เรียนไปเพื่อความเฉลียวฉลาดอะไรในความเป็นจริงของคน ถ้าเรียนไปเพื่อโง่ เรียนจนตายก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมีแต่จะตกนรกให้ลึกลงไปอีก ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านั้นจะต้อง ทำความเข้าใจกลับมาหาตัวเอง ตัวเองเกิดมานี้ตัวเองต้องการอะไร ต้องการความสุข ความสุขที่จะได้มาได้มาเพราะอะไร ได้มาเพราะความโลภหรือได้มาเพราะความโกรธหรือได้มาเพราะความหลง หรือได้มาเพราะความหลอกลวงตัวเองวันๆนั่นถ้าหากได้มาเพราะความหลอกลวงตัวเองไปวันๆไม่มีประโยชน์อะไรทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรมีแต่พานำพาเราลงไปหานรก ที่มันจะลึกลงไปอีกนั่น ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านั้นเราจะต้อง ทำความเข้าใจที่ถูกต้อง ถึงได้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าหากเราทำความเข้าใจไม่ถูกต้องมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือเป็นเดรัจฉีหรือเป็นนิคนเป็นคนนอกศาสนาอย่างมันนั่นแหละมันจะพาเราลงนรก เพราะไม่รู้จักสถานะของตัวเอง ตัวเองเกิดมาแล้วนั่นจะต้องอยู่ในฐานะอะไรเราจะต้องทำอะไรเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อประโยชน์ในความสุขของตัวเองและผู้อื่นนั่น ความสุขตัวเองจะเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไร เพราะเราดำเนินตามแนวทางธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า พระเจ้าสอนให้เราละอะไรสอนให้เราทำความชั่ว หรือสอนให้เราละความชั่วทำความดีนี่ ฉะนั้นถึงว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง ที่เรานั่งอยู่นี่เรากินลมหายใจไปเปล่าๆหรือเปล่า หรือเราทำตัวเองให้เป็นประโยชน์กับลมหายใจบ้าง มีความคิดความอ่านในการสร้างสรรค์ปลูกบ้านสร้างเมือง หรือทำอะไรที่ให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ที่เราจะไม่ต้องตกนรกหมกไหมอีก ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านั้นเราจะต้อง ทำในสิ่งที่สมควรกระทำ ชื่อว่าเราบูชาตถาคต เราได้ปฏิพฤติธรรมปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าชื่อว่าเราบูชาพระตถาคต ฉะนั้นถึงว่าการทำงานในด้านพระพุทธศาสนานั้น เราต้องการอะไรเราต้องการจะตกนรกเหรอ หรือเราต้องการที่จะไป เทวโลกพรหมโลกนิพพาน ถ้าหากเราต้องการที่จะไปนิพพานเพื่อดับทุกข์ในวัฏฏะสงสารทั้งหลายนั้น เราจะต้องทำงานอีกแบบหนึ่ง เราต้องถอดเขี้ยวถอดเขาถอดเล็บถอดงาของเราออกไปให้หมดไม่มีเขี้ยวไม่มีเขาไม่มีเล็บไม่มีงา อยู่อย่าง ควายเขาถอดหรือโคเขาถอด อยู่ยังไง อยู่แบบโคเขาถอด อะไรก็อยู่ไปวันวันหนึ่ง ไม่ต้องไปลาวีอะไรกับใครไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการที่จะไปพัฒนาใครต้องการที่จะพัฒนาตัวเองกินวันหนึ่งให้มันอิ่มไปวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น และต้องการที่จะดับทุกข์เพื่อจะข้ามวัฏฏะของเราเท่านั้นนั่น ฉะนั้นถึงว่าการทำความเข้าใจในฐานะ ที่เรียกว่าเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งนี่เราจะต้องพิจารณาไข้ควรไต่ตองกัน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษทั้งหลายเขาปลูกบ้านสร้างเมืองเขาปลูกกันมายังไง ฉะนั้นก็ทำเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมาเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ ในประวัติศาสตร์ใหม่มันสร้างขึ้นมาได้เพราะอะไรเราจะต้องศึกษาเราจะต้องทำความเข้าใจ มีปึกแผ่นมีขอบเขตขันธสีมาเป็นขึ้นมาได้ยังไงนั่น เราจะต้องทำความเข้าใจ บ้านวัดวัดที่มีขอบเขตของวัดเป็นยังไง บ้านมีขอบเขตของบ้านเป็นยังไง ตัวคนมีขอบเขตของคนเป็นยังไง คนดีหรือคนชั่วนั่นคนที่มีขอบมีเขตมันก็ต้องเป็นคนดีคนที่ไม่มีขอบไม่มีเขตมันก็ต้องเป็นคนชั่ว เมื่อเราคบคนชั่วเป็นมิตร เราก็เป็นทุกข์ทั้งชาตินั่น ดูที่ตำราทางพุทธศาสนาท่านบอกไว้